สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนค่ะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ คุณครูบุษรันชนหาร คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล1ค่ะ โรงเรียนสัจการน้ำสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาพัฒนาภาษาไทยค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ให้การบ้านไปทั้งหมด 2 หน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ 38 แล้วก็หน้าที่ 39 ค่ะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาล1ค่ะ มาอุ่นเพื่อแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็จะเป็นหน้าที่ 40 แล้วก็หน้าที่ 41 ค่ะ จะจบเล่มของวิชาพัฒนาภาษาไทยแล้วนะคะ รบกวนนะคะท่านผู้ปกครองท่านใดค่ะ ที่ยังไม่มารับหนังสือนะคะ ให้กับนักเรียนนะคะในภาคเรียนที่ 1 ค่ะ ส่วนที่เหลือค่ะ สามารถมารับได้กับคุณครูนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา 9 นาฬิกาตรงถึงเวลา 15 นาฬิกาตรงของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าในเล่มเก่าจะหมดทุกเล่มแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มเล่มใหม่มาได้ 2 เล่มแล้วนะคะ คุณครูกลัวเด็กๆไม่มีหนังสือเขียนนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนค่ะ คุณครูก็จะนำเกร็ดความรู้ค่ะ เกี่ยวกับ หน่วยการเรียนรู้นะคะ เพื่อนที่ดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มสาระที่ 2 ค่ะ เกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำร่วมกับเพื่อนค่ะ เรากับเพื่อนทำกิจกรรมอะไรร่วมกับเพื่อนได้บ้างนะคะ ก็คุณครูก็จะยกตัวอย่างค่ะการทำกิจกรรมกับเพื่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะการเล่นของเล่นค่ะเล่นของเล่นตัวต่อนะคะ แล้วก็ การแบ่งขนม การแบ่งขนมให้เพื่อนซึ่งกันและกันนะคะ มีขนมก็แบ่งให้กันกินนะคะ เล่นสนามเด็กเล่นที่โรงเรียนนะคะ เราก็สามารถนะคะเล่นกับเพื่อนได้ก็จะเป็นกิจกรรมที่สามารถทำร่วมกับเพื่อนได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงก็อาจจะมีการเล่นขายของนะคะ ก็มีหม้อข้าวหม้อแกง หรือว่าจะเล่นตุ๊กตาก็ได้นะคะ ส่วนเด็กผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นการวิ่งไล่จับก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นการเล่นเตะฟุตบอลก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆนะคะ ที่เราสามารถทำกับเพื่อนได้ที่โรงเรียนนะคะ ค่ะเด็กๆเราก็ได้นะคะเกร็ดความรู้ค่ะ เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ค่ะ เพื่อนที่ดีค่ะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ค่ะ การทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนค่ะ คุณครูก็ได้ให้เกร็ดความรู้กันไปแล้วค่ะ ทีนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนค่ะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปทบทวนนะคะกอไก่ค่ะ แล้วก็ ABC นะคะ พร้อมด้วยร้องเล่นเต้นตามเพลงค่ะ ไปกันเลยค่ะ
พยัญชนะไทยมี 44 ตัว มาเรียนรู้เรื่องรูปและเสียงของพยัญชนะกันค่ะ ลองฟังเสียงของพยัญชนะ โดยใช้เมาส์เลื่อนไปที่พยัญชนะนั้น กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก
กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ
ANT ant มด ant มดนั้นช่างแข็งแรง BIRD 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 นกบินอยู่บนฟ้า CAT cat แมว cat แมวเลี้ยวมองจ้องมา DOG dog หมา dog หมา ร้องบอกบอกบอก Elephant คือช้างตัวโต Elephant ฉันเห็นเจ้าช้างตัวโต Fish fish ปลา fish ปลาว่ายอยู่ในน้ำ Goat goat แพะ goat แพะชอบอยู่เชิงเขา Hen hen แม่ไก่ hen แม่ไก่กกไข่ในเล้า Insect insect นั่นคือแมลง Jellyfish jellyfish เจ้าแมงกะพรุน Kangaroo ดูสิดูจิงโจ้กระโดดไกล Lion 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 สิงโตเจ้าป่า Monkey monkey คือลิงซนนะ Nag นักมาแกลบนักนักมาแกลบตัวเล็กใจดี Owl นกฮูกนั้นมีตาโต Panda panda เจ้าหมีตาดำ Quail quail นกคุ่มเดินดุมดุมหาอาหารในพงไพร Rabbit rabbit กระต่ายหูยาว Snake snake มีพิษร้าย Tiger tiger เสือเดินอย่างไร Unicorn unicorn ม้าในตำนาน Vulture vulture นกแร้งบินวน Whale whale ปลาวาฬตัวโตๆพ่นน้ำขึ้นบนฟ้า X R A Y F I S H X-ray fish ปลาพะรวงตัวใส ตัวไม่ใหญ่อยู่ในน้ำ Y A K ยักษ์จามรีวัวใหญ่ขนยาวรุงรัง C E B R A Zebra ม้าลายขาวดำ
ค่ะเด็กๆเราก็ได้ทบทวนบทเรียนค่ะแล้วก็ได้ผ่อนคลายกับร้องเล่นเต้นตามเพลงกันไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้ค่ะคุณครูค่ะก็จะพาเด็กๆเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะหยิบหนังสือวิชาพัฒนาภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะเปิดไปในหน้าที่40ค่ะในหน้าที่40ให้ทำอะไรคะในหัวข้อเด็กดีมีวินัยค่ะลากเส้นตามรอยปะแล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะในรูปภาพนะคะก็จะเป็นเด็กผู้หญิงนะคะเด็กนักเรียนค่ะยืนเข้าแถวนะคะแล้วก็ จับบ่าไหล่กันใช่ไหมคะก็ให้ระบายสีนะคะรูปภาพให้สวยงามค่ะพร้อมด้วยเขียนตามรอยปะเส้นตรงเส้นตรงเลยนะคะ ต่อไปค่ะหัวข้อที่2ค่ะก็จะเป็นเด็กผู้ชายนะคะเด็กผู้หญิงค่ะยืนเข้าแถวนะคะก็ให้ระบายสีให้สวยงามเช่นเดียวกันค่ะพร้อมด้วยเขียนตามรอยปะเส้นตรงเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่40ไม่ยากเลยค่ะเป็นการฝึกจับดินสอฝึกจับสีค่ะเด็กๆจะได้ฝึกข้อมือด้วยนะคะต่อไปเราจะมาดูหน้าที่41ค่ะในหัวข้อหนูน้อยแบ่งปันค่ะลากเส้นตามรอยประค่ะแล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะไม่ยากเลยค่ะในรูปแรกค่ะก็จะเป็นรูปนะคะเด็กๆค่ะกำลังเล่นโยนฟุตบอลค่ะก็แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ให้ระบายสีรูปให้สวยงามค่ะพร้อมด้วยเขียนตามรอยปะเส้นโค้งเล็กน้อยค่ะแล้วก็จะเป็นนะคะเขียนตามรอยปะค่ะรูปโค้งนะคะเป็นรูปยิ้มเองค่ะต่อไปรูปที่2ค่ะก็เป็นการแบ่งปันขนมค่ะเพื่อนผู้หญิงก็จะแบ่งปันขนมให้กับเพื่อนผู้ชายนะคะแล้วก็ให้ระบายสีให้สวยงามค่ะพร้อมด้วยนะคะเขียนตามรอยปะเส้นโค้งเล็กน้อยค่ะแล้วก็เขียนตามรอยปะนะคะรูปยิ้มค่ะเป็นรูปปากนะคะ ต่อไปรูปที่3ค่ะรูปที่3นะคะก็จะเป็นรูปนะคะเพื่อนผู้หญิงค่ะกำลังสอนหนังสือเพื่อนผู้ชายเลยนะคะก็ให้ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะพร้อมด้วยนะคะเขียนตามรอยปะเส้นโค้งนะคะแล้วก็ให้นะคะเขียนตามรอยปะนะคะเส้นโค้งรูปยิ้มด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่41ค่ะไม่ยากเลยค่ะเป็นการฝึกจับสีจับดินสอนะคะการบ้านนะคะในวิชาพัฒนาภาษาไทยในเล่มนี้ก็จะมีทั้งหมด2หน้าค่ะก็จะมีหน้าที่40แล้วก็หน้าที่41ค่ะเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาล1มาอุ่นเพื่อนแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะคุณครูก็อยากจะฝากอีกเล่มหนึ่งค่ะก็จะเป็นเล่มเขียนตามรอยประนะคะก็ให้เขียนแค่วันละ1หน้าเท่านั้นไม่ให้เขียนเยอะค่ะวันละ1หน้าค่ะเป็นการฝึกจับสีจับดินสอนะคะฝึกข้อมือด้วยนะคะ ค่ะก่อนจะจบคลิปนี้นะคะคุณครูก็จะมีคลิปนะคะจากคุณครูพี่เลี้ยงนะคะที่ได้เตรียมมาให้เด็กๆเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ค่ะเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะแล้วเราก็จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูพรณภาเรืองจันทร์นะคะ ชื่อเล่นคุณครูแนน วันนี้คุณครูมีคลิปสนุกๆมาให้เด็กๆดูกันอีกแล้ว เป็นคลิปเกี่ยวกับเต้นภาษาอังกฤษน่ารักน่ารักเด็กๆสามารถเต้นตามคุณครูได้เลยนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
เลย มันก็ปีดูไปทุกคน แต่มัน เป็นลูกเขาบอกมันถูกกับพาแล้วมันตั้งใจอยู่กัน ไปสู่พาก็อีก อืม ด่าคือ
บ่เคย เพิ่นเป็นของเฮาอยู่ว่า
ตัวมันเราจบไปแล้วมันไม่รู้เลย
บ่ สิรู้อยู่สิว่า
อืม
บ่
อืม มันก็เลยตายไป มันก็ดีกัน
เป็นหยัง
ถามมัน ไม่ถ้ามันเป็นที่อย่างที่น้องมันตัวเป็นโตมันที่อย่างนั้นมันที่จะต้องขึ้นค่ะ
บอก
อืมที่เราเป็นตัวมันเป็นตัวมัน ที่เราจะเข้ามาไม่ได้ใจเด็กก็ถึง ตีสองสองเลยตีหกบอกมันเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คลิปสนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆสามารถเต้นตามคุณครูได้นะคะ และสำหรับวันนี้คลิปก็ได้จบลงไปแล้ว กลับมาพบคุณครูได้ใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ